กันครับนี่
เดินตามหาตลาด
เรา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 จะไปไหนอะ
ไปประโคนชัย ไปประโคนชัยเอา
ไม่ใช่ ไปไปกับป๊าป๊ามีเดินถ่ายด้วย
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย ไม่ต้องไปตัดนาหรอก
ไปดูหางหางไดโนเสาร์อะไปดูหางไดโนเสาร์
โอ้ยแม่ไม่ไหวแล้วแม่เมารถค่ะก็
ดูรถเสาเฉยๆแล้วแล้วก็ชิล่าแล้วเดี๋ยวก็ชิล่ามันมาเดี๋ยวก็ชิล่าขับป๋าได้นะเดี๋ยวคนเดียวไม่ได้นะห้ามเด็กขับ
อืม
เดี๋ยวมันเหยียบรถป๊าป๊าได้นะ เดี๋ยวรถป๊าป๊าหรือมันหลบข้างล่างไม่ได้นะ
ปากเป็นน้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถีบป๊าป๊าได้นะ เอาตรงหนูเนี่ยเอ้ยเดี๋ยววัวมัน ถีบป๊าป๊าเลย ฮ่า
คนบุรีรัมย์คนคนบุรีรัมย์มันคนนั่นลพบุรีตัวนี้ บอกปู่ด้วย
น้ำ
คนลพบุรี
น้ำเต็มปู
คนลพบุรีหรือคนบุรีรัมย์
น้ำเต็มยีอีฉลามด้วย
คนบุรีรัมย์หรือคน
อีฉลามเดี๋ยวมันขาปู
ฮะ ความเตียน
เลยนะ
คนบุรีรัมย์หรือคน
ไม่ให้ถ่ายเหรอ
ลพบุรีครับ
ไม่ใช่
น้องผินทำอะไร
เอามาคือว่าตัดว่ะ
มันจะไม่เสร็จนะ
มันตัดมาแล้ว
อ๋อเขาจะมาตรงนี้เหรอ
เชื่อ ไอ้คนเห็น
อ๋อมันก็สูงอีก
ทุกคน
มาแล้ว ไดโนเสาร์มันจะโผล่มาทางนี้แหละ
ไดโนเสาร์มันมันจะโผล่มาถึงไหม
โผล่มา
เหรอ
ถูกใบแบบนี้เลย
โอ้แต่ว่าบุรีมัน
มันมันต้องดูแลมันต้องลงทุนเยอะ ถ้าไม่ดูแลลงทุนก็เหมือนกอตะไคร้แหละ
เออ มีตามกับสุดยอดเลย
มันจะเอาฝั่งโน้นให้เสร็จ มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เนี่ยพ่อเดินลงไปว่ามันจะมีลึกมีตื้น อันตราย เดินลงมา
อืม อืม พ่อใหญ่ก็จะแม่นอยากเบิ่งไก่เนาะ เอาเขาทำอะไรอ่ะ
คือเราไม่ขายจะบอก ไม่ขายคนน้อย
ป้ามีฝุ่นไหม เอ๊ะเป็นเก่าแล้ววะ
ไม่จ๋าดูนะไม่ ป้าขึ้นทำงานหรอก
อุ้ยฮ้อน ออมสินร้อนไหม
เอาเสื่อมาปูน
ออมสินจะอยู่กับป๊าป๊าเหรอ
ไปโรงงานกับป้า นี่ว่าจะไปโรงงานด้วย
เออ
ยังมีชื่อนั่งอ่ะ
ทีนะให้แม่นั่งด้วยไหม
วันไหนก็ดักวันไหนฉันนั่งนั่ง
โอ้ดากมันใหญ่โอ้ยแรงมาก
ฉันจะนั่งไหน
อุ้ยแรงมากดากแม่ใหญ่เหรอ อืม
ไม่เหรอ
ไปเข้ามาได้ไหน ไม่ ไม่
ออมสินจะไปไหนครับนี่
ไปหาป๊า
ป๊าอยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ข้างบน ไม่ต้นไม้หล่น
อะไรคะ
หล่น
อุ้ยมีวัวด้วย แม่หลบก่อน
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
ขี้ไล่แห้งแถวสิน
เออ
ขี้ไล่เถอะลูกเวลาแม่
มันก็นั่งไปเนี่ย
นายทำหน้าให้แม่ดู
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บอันนี้ ไม่ไม่ไม่เจอ อะไร
พ่อมันไป
ป้ามีฝุ่นไหม
แต่ในหัวใจ ยังคง